ทฤษฎีผมไม่มีอะไรมากนะครับ สอนสมาธิโพเพทัส ห้านาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบฟรีในช่องของผม ยี่สิบห้า ปีเป็นอย่างต่ำ ตั้งแต่เขียนหนังสือเล่มแรก ทั้งหมด แปด เล่ม เผยแพร่เรื่องของลมหายใจโพเพทัส เผยแพร่เรื่องของการทานอาหารมื้อเดียวอย่างมีคุณภาพ เพราะว่าการทานอาหารมื้อเดียวของผมซ่อนเร้นไปด้วยของความมั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเรากินได้เหลือหนึ่งมื้อ เราจะมีเงินเหลือเก็บ แล้วก็มีเงินกินในมื้อต่อไป คนหนึ่งกินสามมื้อต่อวัน แต่สามมื้อนั้นผมกินได้สามวัน ฉะนั้นแนวคิดมันก็แตกต่าง บางคนบอกว่าร่างกายไม่มีแรง ถ้ากินอย่างนั้นก็อด อ่า เขาเรียกว่าขาดแร่ธาตุขาดสารอาหาร มันจริงเหรอครับ ผมอายุห้าสิบหกปี ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็แข็งแรง ที่สำคัญไม่เคยกินยาสักเม็ด ไม่เคยไปโรงพยาบาล แล้วยังมีพลังในการเล่นกีฬา เล่นฟิตเนส ต่อยมวย วิ่ง ออกกำลังกาย สี่สิบแปด นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง ทำทุกวันนะครับ แล้วเวลาเล่นฟิตเนสก็เล่นแบบเต็มที่เลยนะ น้ำหนักไม่ได้ธรรมดานะ น้ำหนักเยอะนะ คนปกติเล่นไม่ได้ ถ้าเล่นน้ำหนักอย่างเดียวกับผมเนี่ยไม่ได้ ถ้าไม่ได้ถูก train หรือไม่ได้ซ้อมหรือว่าได้เล่นกีฬาแบบนี้มาก่อน นี่คือแสดงว่าอาหารมื้อเดียวไม่ได้บอกว่าเราจะขาดสารอาหาร บางคนเนี่ยร่ำรวยเขาอาจจะกินอาหารหลากหลาย กินอาหารที่ดีด้วย กินอาหารที่มีแฟต มีไขมันเยอะๆ ก็ได้ ฝรั่งกินสเต็ก ก็เลยเป็นโรคไต โรคลำไส้ มะเร็งลำไส้ ก็มีถม คนจีน คนไทย ก็เป็นโรคหัวใจ โรค C เขาเรียกว่า ซี วี เอ โรคสโตรก นี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้น ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมรู้จักทฤษฎีผมแล้ว อย่าลืมมีสี่อย่าง ฝึกลมหายใจโพเพทัส ห้า นาทีแบบลืมตา หกสิบหก รอบ มีสอนฟรีเนาะ แล้วก็ทานอาหารมื้อเดียว ทานอย่างไรก็คือหิวก็กิน อิ่มก็เลิก ฉะนั้นเราจะกินตอนที่เราหิว แล้วก็อิ่มแล้วต้องหยุด อันนี้คือผมทำมาตั้งแต่สามขวบ ไม่มีใครสอน ผมอยู่กับสมาธิ แล้วสมาธิบอกผมว่าทำแบบนี้สิ แล้วมันก็จริง ตลอดระยะเวลาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ ห้าสิบสาม ปี ผมมีเงินมากมายมหาศาลมาจากการทานอาหารมื้อเดียว คิดง่ายๆ ถ้าคุณผู้ชมกินอาหารมื้อละร้อยบาท สามมื้อก็สามร้อย ถ้าไม่กินสองมื้อจะเงินมีเงินเหลือเก็บจากในกระเป๋าของตัวเองสองร้อยบาท สามสิบวันก็กลายเป็น หกพัน บาท สิบสองเดือนคุณผู้ชมก็จะมีเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน บาททันที เห็นไหมรวยไหม สิบสองเดือนมี เจ็ดหมื่นสองพัน บาท สิบปี เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ยี่สิบปีมีล้านสี่แสนล้านประมาณล้านสี่แสนล้านห้าแสน นี่ยี่สิบปีนะแล้วถ้าสามสิบปีอ่ะนี่ห้าสิบกว่าปีอ่ะ ฉะนั้น ชีวิตคนเราไม่ได้ ไม่ได้มีแค่ความสุขแค่การกินอย่างเดียว แต่การใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยนำความสุขเป็นตัวนำฉะนั้นทานอาหารมื้อเดียวมีลมหายใจโพเพทัสเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิต เกิดให้เกิดสติปัญญา คิดอะไรแล้วเนี่ยละเอียดรอบคอบ แล้วนำไปสู่ปัญญาในความคิดที่ตัดสินใจอย่างถูกต้องเสมอ อย่างที่สามก็คือการทำ fasting น้ำดื่ม ตั้งแต่เด็กจนโต ผมทำอาทิตย์ละวันสองวัน แต่บางครั้งก็ทำหลายวันนะ ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสแต่ปกติถ้าคุณผู้ชมอยากใช้ทฤษฎีผมก็อาทิตย์ละวัน หรือสองวันทำวันที่เราหยุดอยู่กับบ้าน เพราะว่าการทำ fasting น้ำดื่มคือน้ำแร่ ดื่มให้ได้ หกถึงแปด ขวด ดื่มขวดที่หนึ่งเมื่อตื่นนอนทุกสองชั่วโมงหนึ่งขวดทุกสองชั่วโมงหนึ่งขวด ซึ่งจริงทางการแพทย์ต้องการให้เราดื่มน้ำให้มากที่สุดก็คือ หกถึงแปด แก้ว โดยประมาณก็คือ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ซีซี หรือ สามพัน มิล โดยโดยประมาณ ก็คือสามลิตรเนาะ ฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเข้าใจจุดนี้น้ำมันเป็นตัว ให้คุณประโยชน์เรามากมายนะ แล้วมันก็ปรับค่าความเป็นกรดด่างในร่างกายเราในกระแสเลือด และที่สำคัญมันก็จะทำให้ระบบการย่อยสมบูรณ์แบบขึ้น เพราะหลายครั้งคนบางคนเป็นโรคท้องผูกส่วนหนึ่งก็คือดื่มน้ำน้อย คนบางคน กระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยไม่หายก็เพราะว่าดื่มน้ำน้อยเพราะว่าไม่ยอมขับปัสสาวะด้วยน้ำเพื่อลดปริมาณของแบคทีเรีย อย่างสุดท้ายก็คือการนอน ทฤษฎีผมมีแค่สี่อย่าง อย่างที่สี่ก็คือนอนให้ได้ เก้าถึงสิบสอง ชั่วโมง คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าการนอนเนี่ยมันเป็นอะไรที่วิเศษที่สุด จะยากดีมีจนนะ แต่ถ้าได้นอนพักผ่อนเพียงพอไม่มีเรื่องคิด ไม่มีเรื่องกังวล ไอ้ความกังวลมันอยู่ในศีรษะเราในสมองของเรามันวนวนวนอยู่ตรงนั้นน่ะกับสิ่งที่เราต้องการและคาดหวัง หรือสิ่งที่มากดดันในชีวิตของเรา ฉะนั้นถ้าเราได้นอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอไม่ใช่หมายถึงว่านอนแต่หลับไม่ลงนะ แต่ถ้ามีลมหายใจโพเพทัส มันจะทำให้คุณผู้ชมหลับอย่างมีคุณภาพ เขาเรียกว่าหลับลึก หลับลึกแบบรู้ตัวด้วย เพราะว่าคุณผู้ชมต้องควบคุมลมหายใจเข้าสุดกลั้น ออกสุดกลั้นหายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้น นี่วิธีของผมแบบวิธีง่ายๆที่คุณผู้ชมทุกคนทำได้ แล้วมันจะนำไปสู่การหายป่วย การฟื้นฟูสุขภาพ แล้วก็ความร่ำรวย เพราะว่าต่อไปคุณผู้ชมก็จะเลิกเหล้าเลิกบุหรี่เลิกเล่นการพนันเลิกติดยาเสพติด นี่คือสิ่งที่ผมเป็นตั้งแต่สามขวบ ผมไม่เคยเที่ยวไม่เคยดื่มเหล้าไม่เคยสูบบุหรี่ไม่ดื่มแอลกอฮอล์ไม่เล่นการพนันไม่เสพยาเสพติดแล้วไม่เที่ยวกลางคืน ไม่เที่ยวเตร่เลยอ่ะ หาน้อยนะผมว่าหาไม่ได้เลยบนโลกใบนี้หายากแต่ถ้าใครทำได้ ไม่มากก็น้อย จากเช่นดื่มสูบบุหรี่ สูบบุหรี่นะวันวันละแพ็ค ก็ลดลงเหลือสามสามมวน คือลดลงไปเรื่อยๆทางการแพทย์บอกแค่สิบแพ็คยี่สิบแพ็ค ยี่สิบซองนะต่อปีนะ ก็ป่วยเป็นโรค ซี โอ พี ดี ละ หรือว่าเป็นโรคถุงลมโป่งพอง หรืออาจจะเป็นโรคตับ ตับแข็งตับสุบถ้าถ้าดื่มเหล้านะครับ หรืออาจจะเป็นโรคสมองเสื่อมหรือว่า ความคิดไม่ หรือเป็นสโตรกก็ได้ ก็คือเส้นเลือดตีบแตกในสมอง ฉะนั้นที่ผมบอกคือ เรารู้อยู่แก่ใจ เหล้าเนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมาผลิตนะ ก่อนเราเกิดด้วยซ้ำ มีมานานมากตั้งแต่มีมนุษยชาติ เหล้าอย่างเช่นเหล้าขาวเนาะในแต่ประเทศต่างๆเหล้าเบียร์ บุหรี่ยาสูบ แม้กระทั่งฝิ่นอะไรเงี้ย หรือยาเสพติดบางประเภทเนี่ย ทุกคนรู้ครับว่าไม่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เหมือนบางคนกินกาแฟอ่ะ คนไทยเรียกกาแฟเนาะ เรารู้ว่ามันไม่มีประโยชน์อ่ะ เราห้ามตัวเองได้เปล่า ถ้าห้ามไม่ได้ก็ลดลง วิธีคิดพวกนี้มันเป็นวิธีคิดง่ายๆแต่เราเอาอะไรสำคัญในชีวิตไหม คุณผู้ชมเอาเรื่องอะไรสำคัญในชีวิต เงิน อำนาจตำแหน่ง หรือว่าความสุข ผมเอาความสุขนำจนวันนี้อายุห้าสิบหกปี ผมไม่มีหนี้สิน แล้วผมก็ไม่เคยกู้ยืมเงินใคร แล้วผมก็ ไม่มีหนี้สิน ไม่มีใครมาทวงอะไรแล้วก็ ไม่สร้างภาระกับตัวเอง หามากใช้มากก็เป็นภาระ หาน้อยใช้มากก็ยังเป็นภาระ ไม่มีเลยยิ่งเป็นภาระของคนอื่นอีก ทุกเนี่ยมันอยู่ที่เรากระทำถ้าเราเปลี่ยนความคิดได้เนาะลองดูนะครับว่าสมาธิโพเพทัสของผมจะช่วยชีวิตคุณผู้ชมให้มีคุณภาพมากขึ้นหรือเปล่า แต่มีหนทางลัดหนทางหนึ่งเขาเรียกว่าเลขที่บ้าน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อย่าลืมผมเป็นหมอดูพลังจิต ผมรับดูดวง ยี่สิบห้า นาที สี่คำถาม แต่ต้องเป็นคนที่ไม่ลำบากเรื่องการเงิน ตั้งแต่ผมทำรายการมาตั้งแต่ สองพันสิบแปด ในช่อง YouTube ผมก็พูดแบบนี้มาตลอด เพราะว่าผมไม่ได้มีอาชีพในการดูดวงด้วยการแค่อยากจะได้เงินของคุณผู้ชม หรือตอนที่ผมดูดวงตั้งแต่ปี สองพัน หรือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตั้งแต่กลับมาเมืองไทย